วัดสุ่งเจริญ หมู่เก้า ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราโดยพระครูสุวัฒน์กิจพิมล เจ้าคณะตำบลท่ากระดานเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดสุ่งเจริญ กราบอาราธนาพระภิกษุเข้าอยู่ปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรม และพุทธาภิเษกปีที่สี่ และขอเชิญชวนอุบาสกอุบาสิกา เข้าบวชเนกขมมะชีพราหมณ์ในระหว่างวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอังคารที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปปางนาคปรก ร่วมสวดมนต์ข้ามปี และขอเชิญพุทธศาสนิกชนท่านที่ดวงตก ดวงอับ ดวงไม่ดี ราศีไม่แจ่มใส การงานการเงินติดขัด ค้าขายไม่เจริญรุ่งเรือง เข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ เสริมบารมี เสริมสิริมงคลให้ตนเองและครอบครัว ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไร ให้มีแต่โชคดี ตลอดปีและตลอดไปวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคม เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาทีร่วมพิธียกช่อฟ้าศาลาอเนกประสงค์ ในงานขอเชิญร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ที่มีใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารวันละ ห้าพัน บาท เจ้าภาพข้าวต้มวันละ สองพัน บาท เจ้าภาพน้ำปานะวันละ หนึ่งพัน บาท เจ้าภาพค่ายานพาหนะ ห้าร้อย บาท ร่วมจองเป็นเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ การเดินทางสะดวก สถานที่ดี สังฆกรรมดี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูสุวัฒน์กิจพิมล ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม หก ห้า หก หนึ่ง แปด พุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สอง สาม แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ หก หก สาม ร่วมสั่งสมบุญกับวัดสุ่งเจริญในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่